ปีแล้ว
หลายปีนะไม่เป็นไรอดีตปีนี้ก็แล้ว
สามสี่
สามสี่โอเคทำไมใครนั่งกันตมาด ดูงงๆข้างหลังเองนะ ไอ้เหี้ยดูดูรู้สึกเกินเกินล้นๆไงไม่รู้ไอ้เหี้ย ทุกคน คิวเท่าไหร่ตอนนี้เราคิวเท่าไหร่
สามแปด
สามแปด
ออกกาวลูกแล้ว
เก้าสี่สิบสี่เอ็ดโอ้ใกล้แล้วกูเคียเพิ่งได้พักเนี่ยบ่ายสองแล้วเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคิวกูเยอะๆเนี่ยร่างกายกูแบบโอ้เคียเหนื่อยนะลงมาเป็นแต่กูนั่งเงี้ย ทั้งวันเนี้ยแบบต่อเนื่องเนี่ย นี่เริ่มจะ feel เดิมแล้วทำไมใกล้นะ เอาถาดมา จับแล้วท่องตามผมนะ พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
กัมมโตเมตัง
กัมโตเมตัง
กัมมพันธนัง
กัมมวันทนัง
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
ขอให้ลูกข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าทำแท้ง
ที่ข้าพเจ้าทำแท้ง
ในอดีต
ในอดีต
ขอให้ไปผุดไปเกิด
ขอให้ไปเกิด
ถ้าเกิดมาละไปเกิดได้
ถ้าเกิดมาแล้วได้เกิดได้
แต่ถ้าเกิดเกิดไม่ได้
ถ้าเกิดไม่ได้
ก็ให้มาอยู่ในร่างหุ่นนี้
ก็ขอให้อยู่ในร่างคนนี้
ไม่ต้องมาเกาะแกะตัวข้าพเจ้า
ไม่ต้องเกาะแกะตัวข้าพเจ้า
ขอให้โกรธ
ขอให้โกรธ
แม่เลย
แม่เลย
แล้วแม่จะหมั่นทำบุญให้
แม่จะมาทำบุญให้
โอเคกูต้องนำเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันพูดกันไม่เป็นวะนี่ หลับตาสบายๆทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตานะหลับตาพนมมือ หลับตานะ อสูรเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้วิญญาณเด็กน้อยถ้าเกิดอยากลงไปเกิดก็ลงจากบ้านแม่โอมจงมาลงมาลงมาหนูลงมาลงมาหนูลงมาลงมาลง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 มาลงมาลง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 มาลงมาลงอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสียงเลยอะไรโตลงมาลงมาลงมาเออลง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 มาลงมาหนูลงมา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 ลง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 มาจับร่างแม่แล้วลงมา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 ให้อยากไปเกิดแล้วให้ลงมานะลงมาแล้วก็ร้องดังๆให้กูได้ยินให้พยายามร้องออกมาร้องมาดังๆร้องมาดังร้องมาร้องมานะร้องมาหนูลงมาลงมาลงมาลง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 มาลงมาลงมาลงมาจับร่างแม่นะลงมาลงมาลงมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติเบติเบติเสกเลยเลยอะไรโตลงมาลงมา ลงมาลงมาลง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 มาลงมาลงมาลงมาหนูลงมาลงมาลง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 มาลงมาลงมาลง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 มาลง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 ลงมาลงมาร้องดังๆร้องมากูได้ยินนะร้องมานะร้องมาลงมาลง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 ร้องมาให้เราเออลงมาเออลงมาให้หนูลงมาแล้วลงมาแล้วเออนะลงมาเอออย่าไปเกิดก็ไปเกิดลงมาร้องดังๆให้หนูร้องมาเออร้องมาเออเอาเอาเอานะแม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ตั้งใจนะโอเคนะแม่ไม่ได้ตั้งใจนะอย่าไปเกิดหรือยังไอ้หนู อย่าไปเกิดหรือยังลงมาลงมาลงลงลงมาลงลงลงมาลงมาถ่ายฝั่งนี้นะลงมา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 ลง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 มาลงมาลงมาเป็นพ่อป่ะลงมาลงมาลงมา ลงมาลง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 เออลงมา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  เออเอาเอาอย่าไปเกิดยังไงหนูหรือยังไปไม่ได้เขาไปไม่ได้จะได้อยู่ในหุ่นฮะ ไปได้ไหมหิวเปล่า กินนมไหม กินน้ำแดงหรือเปล่าเอาอะไรไหม ไปเกิดได้หรือยังเอาลงมาลงมาลงมาเต็มลงมาเออไปเกิดได้หรือยังฮะ มีเวลาหนึ่งขั้นทูบเนี่ย ฮะแม่ไม่ได้ตั้งใจ อยากเกิดใช่ไหมแต่ไม่ได้เกิดโกรธแม่หรือเปล่าโกรธไหม หรือยังอยากอยู่กับแม่ต่อมันคงจะยังไปไหนไม่ได้นะ มันคงยังต้องวนเวียนอยู่ตรงนี้อยู่แหละนะ ยังไม่ถึงวาระของเจ้าใช่ไหม ไหนหนู พูดก็ยังพูดไม่ได้ไม่เก่งเลยใช่ไหม เออ มึงไปไม่ได้เนาะเขาไปไม่ได้นะก็อยู่ในหุ่นนะ เกสาโลมานะขาทันตาโจนน้ำมาประทัดินน้ำมาไปทำเป็นตัวหุ่นนี้นะ ที่ถึงหัวใจกันนะมันนะมาอยู่ในหุ่นนี้นะไอ้หนูนะ มาอยู่ในหุ่นนี้นะเลิกก่อแก่แม่แล้วกันนะมาอยู่ในหุ่นนี้มาอยู่นะหุ่นนี้มาอยู่หุ่นนี้นะออกไหมมาอยู่ในหุ่นนี้มาอยู่หุ่นนี้มาอยู่หุ่นนี้นะมาอยู่นะหุ่นนี้นะมาอยู่หุ่นนี้นะ มาอยู่ในหุ่นนี้นะเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ในหุ่นนี้นะเข้ามาอยู่นี้นะเข้ามาอยู่หุ่นนี้เข้ามาในหุ่นนี้เข้ามาในหุ่นนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาในหุ่นนี้เข้ามา เข้ามานะเข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นนี้เข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาเข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นนี้เข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นไหนหนูนะเข้ามาในหุ่นนี้นะเข้ามาในหุ่นนี้นะ เข้ามาในหุ่นนี้เด้อ ไอ้หนู มาอยู่ในหุ่นนี้ เออ เขาไปไม่ได้หรอกเขาก็อยู่เหมือนกับว่าอายุ เขายังไม่ได้วาระของเขาก็อยู่นี่เอากลับบ้านดีกว่าไหม เอาไปดูแลที่บ้านอ่ะใช่ลูกเองเหรอวะ หรือคนละคนเดี๋ยวไม่ใช่พ่อใช่ไหม โอ้จะเป็นผัวเมียกัน เอากลับบ้านไหมน่าจะเอากลับบ้านไปดูแลนะเพราะว่ามันคือลูกเราเหมือนกุมารทองอ่ะ ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อยังไงจะเอาจะเอากลับหรือว่ายังไง ฮะ
แล้วแล้วเรา
ก็เหมือนเลี้ยงหมูกุมารทองอ่ะ มึงกล้าเลี้ยงกุมารทองมึงเลี้ยงลูกตัวเองไม่ดีกว่าถึงเวลาเดี๋ยวเขาไปเกิดเอง อาจจะเกิดเป็นลูกเป็นหลานเจ้าอะไรก็ได้ไงถูกไหมมีโชคมีลาภก็ขอเขาอย่างน้อยเนี่ยมันก็เขาก็อยู่กับเรามานาน ดีกว่ากุมารทองที่ไปซื้อมาอีกไม่รู้มันมีตัวมีตนหรือเปล่า โดนหลอกหรือเปล่านี่กูเรียกเพียวๆเลยนะเนาะกลับบ้านไป เอากลับบ้านไปดูแลนะเอาไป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 บอกกล่าวฝึกศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะไปมีพาไป